แอมสองสันครับ บุภายในด้วย ไม้เนื้อแข็งนะครับ
ไม้จริงทั้งหมดครับ
ไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับเอาราคาเริ่มต้นเริ่มตั้งแต่จักบาทครับพี่จำ
ไอ้ แสนต้นๆครับผม
แสนต้นๆก็มี
ครับ ก็หนึ่งห้องนอนครับผม
โอ้ หนึ่งห้องนอน
ครับ
ครับเอาสมมติว่าแสนแสนต้นๆนี่หนึ่งห้องนอนนี่ห้องนอนจะกว้างจักเมตรครับ
ห้องนอนก็
ประมาณ
สามเมตรคูณสามเมตรครับ
สามคูณสามเหรอครับ
ครับผม
โอ้
หรือลูกค้าจะสั่งใหญ่กว่านั้นก็ได้คันนี้นะครับ
สามคูณสามใหญ่กว่าห้องนอนผมเลย <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ เมื่อนี้บ่าวนิวสีผ้าพี่น้องมาเบิงบ้าน บ้านสวยๆพอดีครับรถผ่านมาแถวนี้ครับเห็นมันเห็นงามๆครับ เลยแวะมาถ่ายให้พี่น้องเบิงเพื่อ ผู้ใดอยากได้ บ้าน สำเร็จรูปนะครับยกไปตั้งไว้เลยช่วงนี้ กำลังสิไปอยู่ไฮ่อยู่หน้าหรือว่าผู้ใดกลับมาจากกรุงเทพ ย้อนโควิด บ่อยากมาเฮ็ดบ้าน ปูนใช้เวลาดนนะครับ งบประมาณก็อาจจะหลายมักแนวนี้อยากอยู่บ้านใหม่สูดกลิ่นไอความเป็น ธรรมชาติแบบสมัยเก่าๆครับเดี๋ยวจะพามาเบิง พิกัดที่ตั้งนี่ก็อยู่บ้านทางสายตำบลหนองกินเพนอำเภอวารินชำราบ
ครับ ครับผม
จังหวัดอุบลครับถนนหมายเลขสองสองหก
ครับ ครับผม
จากวารินสิไปศรีสะเกษนี่ครับเจ้าของโครงการพี่ทรัพย์สวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีครับ <chuckles>
ครับ บ้านไม้สวยๆหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ้งข้างบนอันนี้ส่งส่งหยังครับไอ้เนี่ย
ไอ้ทรงไทยประยุกต์ครับ
ไทยประยุกต์
ครับผม
นะครับ เฮ็ดเป็นแบบว่า รูปแบบก็คือจะมีบ้านแล้วก็มีชาน
ครับผม
เสาจากต้นครับไอ้
เสาหลังนี่จะหลายต้นครับ เสาหลักนี่จะ
โต๊ะบ้านแปดต้น
ตัวบ้านแปดต้นครับ
นะครับเนาะ
ครับ
โอ้แล้วส่วนที่ต่อเป็นชานออกมาอีก
ครับ รวมแล้วก็
ญี่ปุ่น
สิบกว่าต้นสิบห้าต้นครับ
เสาสิบห้าต้นนา
หน้าหกครับผม
เสาหนาหกนะครับเด้อ ความกว้างความยาวโตบ้านนี่ไล่ไหมครับไอ้
ไอ้ความกว้าง หกเมตรห้าสิบครับ
กว้างหกเมตรห้าสิบ
ยาวเจ็ดเมตรครับ
ยาวเจ็ดเมตรนะครับเนาะ
ครับผม
ห้องนอน
ห้องนอนนี่จะสามคูณห้าครับ
สามคูณห้านะครับพี่น้อง
ครับห้องนอนห้องนอนจะใหญ่ครับเป็น
ครับ หลังคาสีสีเม็ดบักขามเหรอครับ
ครับผม
สีเม็ดบักขามแต่ว่าตรงนี้จริงๆตรงนี้มันจะมีอหย่างตอกมากกว่า
เอ้ยจะมีจอม
สีมีจอม
ครับ
งอๆขึ้นนี่สิบ่ครับ
ครับผม
โอ้ <laughs> เป็นไม้แบบว่าไม้ฉลุ
ครับ
ประมาณน้อยเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็สิเฮ็ดโค้งๆก็สิงามกว่านี้อยู่ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันใส่
ตอนนี้พันใส่ครับ
ครับเพราะว่าต้องเคลื่อนย้าย
ครับผม
อันนี้เป็นไม้หยังครับไอ้
ตอนนี้หลักๆหลังนี้จะเป็นไม้จิกครับ เพราะว่าจะตากฝนนะครับผม
เป็น ไม้จิกบ่ครับนี่
ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้องป้าเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนจักหน่อยครับ
ครับผม
หลักๆสิเป็นไม้จิกเสากับเสาไม้จิกบ่ครับ
เสาเกิดเป็นเสาไม้จิกครับ
เสาไม้จิก
ครับ
ไม้จิกนี่สุดยอดเลย
ครับผม
ปวกบ่กล้าเข้าใกล้เลย
ครับผม
<laughs> ปวกเห็นนี่บ่กล้าเข้าใกล้เลยว่าเจ็บแขว <laughs> บันไดทางขึ้นหาคันหน่อยเนาะ
บันไดหาขันครับ
บันไดหาคันนะครับพี่น้องเฮ็ดด้วยไม้ไม้ยังไงบันได
บันไดไม้ประดู่ครับ
บันไดไม้ประดู่นะครับเพิ่นเพิ่นกะสีกะสีท่าสีอยู่ได้เนาะ
ครับ ครับผม
ท่าสีลงแลกเคลือบอย่างดี
ตอนนี้ก็เหลือเก็บงานครับผม
ครับ กะสีเก็บงานอีกเทื่อนึงได้แบบว่านี่โอ้เห็นบรรยากาศแบบสมัยเก่าเลยนะเนาะ
ครับ
สายอ่านลองปิดประตูบ้างล่ะครับเนาะ แบบว่าสมัยอ่า สมัยตั้งแต่ท่านเจ้าคุณ สมัยตั้งแต่โอ้รัชกาลที่เท่าไหร่ที่สี่ที่ห้าผุนมาเพิ่นนะครับพี่น้องนี่อยู่แบบนี้เลย ปิดประตูไว้โอ้ <laughs> ขึ้นบันไดไปก็ต้องเปิดประตูก่อน
ครับผม ครับ
ด้านแรกนี่นะครับประตู
จะว่าช่วงช่วงไทยยุคโบราณนะครับ <chuckles>
ทรงไทยประยุกต์โบราณประตูไม้ยังครับไป
ประตูเต้นก็เป็นไม้ร่วมครับตัวนี้
ครับ
ครับผม
สวยงามแต่ว่าโดยทั้งหมดนี่ก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งหมด
ครับผม
นะครับเนาะ
หลักๆไม้จิกจะหลายครับหลังนี้
ครับหลักๆไม้จิกจะหลาย
ครับผม ครับ
โอ้เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งส่วนของประตูนี่สูงจังเมตรครับไป
เออ ความสูงร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบครับ
ความกว้างแปดสิบครับ
ครับกว้างแปดสิบ ย่างขึ้นได้สบายยกเว้นไผสิสูงร้อยเก้าสิบจึงสิได้ก้มนิดนึง
<chuckles> ครับ
ครับนี่ กว้างขวางดีนะครับพี่น้องเด้อ แข็งแรงครับ ทรงไทยประยุกต์โดยดังเดิมเลยครับนี่เพิ่นเฮ็ด งานละเอียดดีครับนี่ครับ นี่ เปิดประตูเข้าไปโอ้คือสมัยเก่าเลยโอ้ กว้างแท้
ครับ
อาด
ระเบียงนี่จะสามเมตรห้าสิบครับ ความกว้างความยาวเจ็ดเมตรครับ
สามเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตร
ครับผม
โอ้โห ทางพุ่นก็สิเป็น ม้านั่ง
ครับผม
ม้านั่งสองสองจุดบ่ครับ
มานั่งสองจุดครับ
ม้านั่งสองจุดนะครับพี่น้อง
ครับผม
โอ้เพิ่นเฮ็ดงานละเอียดแน่ครับนะครับ
ครับผม จะนี้
พนักพิงกับแบบ มีศิลป์เลย
ครับผม
ครับ แกะให้แบบ อย่างดีลวดลายสวยงามเลยครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ ไปตั้งไว้กลางเดือน ปลูกต้นไม้ใส่นี่หน่อยเนาะ
ครับผม
ครับ กว้างแห้งครับ สามเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรบ่าย
ครับ
โอ้โห ปูสาดนี่ นั่งปิ้งย่างกันได้เลย
ครับ
ครับ ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดเด้อครับเด้อพี่น้อง เดี๋ยว
เพราะว่าหลังนี้ตากฝนครับเลยเน้นไม้ครับ ที่ทนแดดทนฝนนะครับ
ครับบ่ต้องย่านเลย
ครับ
ตากแดดตากฝน เดี๋ยวห้องนอนหน้าต่างนี่ก็เป็นไม้ ทั้งเบิดอย่างดีเลยครับพี่น้อง ห้องนอน ห้องนอนนี่ก็โอ้สามเมตรบ่ายส่วนนี้
ครับ ส่วนนี้สามเมตรครับ
สามคูณห้า
ครับ ห้องนอนสามคูณห้าครับ เน้นห้องนอนใหญ่ครับ
โอ้ สามคูณห้านี่แบบใหญ่เลยนะครับพี่น้องเด้อผมครับ กว้างขวางเลยครับ โอ้แต่ข้างในเห็นงามครับผมนะ สังเกตเบิ่งที่ฝ้าเพิ่นครับ เพิ่นจะเฮ็ดงานละเอียดแห้งพุ่นนะ เป็นวงวงกลมน่ะ ใส่ไฟให้พร้อมบ่ครับ
ไอ้หลังนี้บ่ได้ใส่ครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าสั่งก็ใส่ให้ได้ครับ
อ๋อแต่เดินสายไปแล้วเรียบร้อย
ครับผม
ครับ เดินสายไปให้เรียบร้อย เอาแสดงว่าสิแอมสองสั้นบ่อ้ายนี่
ครับ แอมสองชั้นครับ ภายใน
แอมสองสั้น
ครับ
แอมทั้งทั้งนอกทั้งใน
ครับผม
เพิ่นสิแอมสองสั้นเด้อครับพี่น้องเด้อ แอมสองสั้นนี่มันจะดีกว่าสั้นเดียวไหนครับอ้าย
ตัวนี้ก็คือ เอ่อ เปรียบเทียบก็คือ แบบบุภายในครับ แต่ว่าเป็นบุ บุใหม่ครับ
บูใหม่อย่างดีเลย
ครับ จะบ่ได้ใส่พวกยิปซัมประมาณนี้นะครับ
อ๋อโอ้โห เพิ่นแอมสองสั้นนี่คือสั้นหนึ่งนะครับพี่น้องแล้วก็ไปแอมทั้งนอกอีกหน่อยเนาะ
ครับ ครับผม
แอมสองสั้นครับ บุภายในด้วย ไม้เนื้อแข็งนะครับ
ไม่จริงทั้งหมดครับ
ไม้จริงทั้งหมดเลยนะครับ บ่แม่นไม้เทียมบ่แม่นไม้ฝาครับ ก็ มองหันกับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่า ว่าสิให้เดินสายไฟมองได้บ่ครับ
แม่นครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็สิ
ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กเป็นสวิตช์นะครับผม
ครับปลั๊กสวิตช์ไว้นี่
ครับ นี่จะลงสองจุดครับ
ลงสองจุด
ครับ จุดหนึ่งจะอยู่ทางเข้าครับ
มองนี่ไฟหลอดไฟก็สิเฮ็ดไว้ให้สองจุดนะครับเด้อ อันนี้ก็สิเป็นแปดเหลี่ยมหน่อยเนาะ
ครับผม
แปดเหลี่ยมครับเพิ่นเฮ็ดเป็นฝาแล้วก็ เป็นลึกเข้าไปเป็นคันๆครับเพิ่นครับ น้ำบ่มีหัวแน่นอน
ครับ รับประกันครับ
รับประกัน เฮ็ดเป็นสองชั้นโอ้เป็นเลนเป็นลวดลายเลยครับนี่ได้เนาะ
ครับ
อันนี้ชั้นหนึ่งถ้าสิมานอนฝั่งนี้ฝั่งนี้มันก็จะแบบว่ามันจะต่ำกว่านะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดฝ้าลงมาต่ำ
ครับ ครับ
ครับแต่ทางนี้จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับพี่น้องนี่จะแบบว่า
จะเล่นเป็นสองสเต็ปนะครับผม
ครับสองสเต็ปความแบบว่าโอโถงโล่งง่ายเนาะ
ครับ
อันนี้จะเฮ็ดเป็นวงกลมซ้อนกันนะครับพี่น้อง วงกลมซ้อนกันสองสเต็ป อ้ายเพิ่นเก็บงานดีครับงานละเอียดอยู่นะครับเด้อนี่ นี่คือเตรียมส่งลูกค้าแล้วแม่นบ่ายนี่
ครับผม
นี่เตรียมส่งแล้วนะครับมีลูกค้าจองแล้วครับหลังนี้ ใครอยากได้หลังต่อไปก็จังคุยกับอ้ายเพิ่นครับ อันนี้ก็วางสายไฟไว้อีกหม่องนึง หลังทางนอกก็มีนะครับอันนั้นเขาก็จองแล้วครับพี่น้องบ้านแฝด
ครับนะ
อ้ายเนาะ
ครับร้านหนึ่งบานแฝดครับ
หลังนั้นบ้านแฝดนะครับเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญด้านการเฮ็ดบ้านสำเร็จรูปบ้านน๊อคดาว มาจักปีกว่าครับอ้าย
เอ้ยเฮ็ดมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับผม
แน่นอนว่าเพิ่นก็มีความชำนาญความเชี่ยวชาญแล้วก็ประสบการณ์ บ่ต้องห่วงได้เนาะ
ครับ
ครับรับผิดชอบต่องานส่งฮอดไสครับ
เอ้ยส่งทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลย
ครับผม
เอาราคาเริ่มต้นเริ่มตั้งแต่จักบาทครับพี่จำ
ไอ้ แสนต้นๆครับผม
แสนต้นๆก็มี
ครับ ก็หนึ่งห้องนอนครับผม
โอ้ หนึ่งห้องนอน
ครับ
ครับเอาสมมุติว่าแสนแสนต้นๆนี่หนึ่งห้องนอนนี่ห้องนอนจะกว้างจักเมตรครับ
ห้องนอนก็
ประมาณ
สามเมตรคูณสามเมตรครับ
สามคูณสามเหรอครับ
ครับผม
โอ้
หรือลูกค้าจะสั่งใหญ่กว่านั้นก็ได้คันจั่งซี้นะครับ
สามคูณสามใหญ่กว่าห้องนอนผมเลย <laughs> สามคูณสามบักใหญ่นะครับพี่น้องโอ้ตรงนี้สามเมตรนี่กว้างหน่อยๆเนาะ
ครับ
กว้างนะครับเด้อว่างเตียงห้าหกฟุตเด้สบายสบายครับนี่
ครับผม
ก็สิเหลือด้านข้างไว้อีกนะครับนี่ครับ อันนี้สามเมตรแต่ราคาแสนต้นๆก็สิพูดสามคูณสามก็บ่บ่หน่อยนะครับพี่น้องเด้อ เอาง่ายๆกับไปอยู่หน้ากับกับลูกกับเมียได้สบายหน่อยเนาะ
ครับผม
เป็นครอบครัวเล็กๆอบอุ่นอบอุ่นนะครับ
ครับ
ราคาแสนต้นๆก็มีสองแสนสามแสนแล้วแต่ แล้วแต่ความพึงพอใจของลูกค้า
ครับ
แล้วแต่งบประมาณ นะครับ
ครับผม
ข้างบนนี่เราสามารถสั่งได้บ่ครับอ้ายว่าสิเอา
ข้างบนก็ สั่งได้ครับ
ว่าสิเอาเป็นลวดลายใด
ครับผม
ตัวนี้เขาเอิ้นลายใดครับนี่
ไอ้ คล้ายๆแปดเหลี่ยมครับ แต่ว่าแปดเหลี่ยมทรงกลมนิดนึง
อ๋อ
ครับ จะหักมุมกลมนะครับผม
บางหันถ้าจะไปเฮ็ดเป็นเหลี่ยมนะครับเนาะจะเฮ็ดเป็นกลม
ครับผม ครับ
หักมุม
ครับ
โอ้โอ้เพิ่นเฮ็ดดีเด้อครับเด้อแต่ก็เฮ็ดเป็นซ้อนกัน ซ้อนกันสองชั้น นี่ก็สิเฮ็ดยากคือกันหน่อยเนาะ
ก็เฮ็ดยากครับ
ครับ เป็นหยังเป็นหยังจังต้องแวะเล่นเป็นลวดลายจังซี่สองชั้นสามชั้นครับคือไปเฮ็ดเรียบเอาเลย
ใช้เวลา อืม ก็ เพื่อให้ บ่
ครับ
อืม เพื่อจะเพิ่มลูกเล่นนะครับ <chuckles>
อ๋อ
ครับ แล้วก็เพิ่มให้มันซ้ำซากประมาณ
เพิ่มความมีเสน่ห์
ครับ ครับผม
สีสัน
ครับ
ครับ นอนนอนนอนอยู่หันได้ความรู้สึกอ่าแปดเหลี่ยม
ครับ
พอย่างออกมานี่ได้ความรู้สึกอ่าวงกลม
ครับผม <chuckles>
<laughs> สมมติว่าอยู่หันอยู่หันนอนนี่ก็ละฝันลายกำลังเขียดเขียดยางมาหอดนี่เห็นวงกลมนี่ โอ้ความคิดเปลี่ยนสดชื่นเลย
<chuckles> ครับผม
<laughs> ออกออกมาทางนอกได้อีกอารมณ์หนึ่งครับพี่น้องนะครับนี่แปดเหลี่ยมทรงกลมนะครับเดี๋ยวมันก็ มิติมันก็คนละแบบครับ แล้วแต่ลูกค้าที่สั่งง่ายเนาะ
ครับ
เสาไม้จิกหนาหกครับ มาตรฐาน ความสูงนี่เท่าไหร่ครับไอ้นี่ห้องนี้เอ้าห้องนอนนี่
ไอ้ความสูงจากพื้นก็ขึ้นไป สองเมตรห้าสิบ ครับ
สองเมตรห้าสิบ
ครับ
แต่ห้องโถงนี่ก็สีสูงขนาดนะครับเนาะ
ครับผม
สองเมตรห้าสิบสบายสบายเด้อครับ พี่น้องเด้อ ป้องนี่ไว้ใส่กระจกบ่ครับ
ครับผม
เอาไว้ใส่กระจก
ครับ
กระจกนี่ก็ใส่ให้ลูกค้าพร้อม
ครับ
อ๋อครบมักสีใดก็ได้แม่นบ่ครับ
ครับผม
ครับ แต่ว่าตัวนี้บ่ทันมีห้องน้ำได้เนาะ
ตอนนี้มันมีห้องน้ำครับ
ครับ ถ้าลูกค้ามักแบบว่ามีห้องน้ำนำได้บ่ครับ
ก็เฮ็ดให้ได้ครับ
เฮ็ดให้ได้
ครับผม
สามารถสั่งได้
ครับ
นะครับเนาะ อันนั้นก็เป็นมานั่งอีกจุดหนึ่งนะครับพี่น้องไว้ถ้านั่ง
ครับ
คุยกันนะครับครอบครัวเล็กๆลูกเมียนะครับสามคนสี่คนนั่งสนทนากันแนวมองนี้คือต่ำเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ลูกค้าเพิ่นสั่งแบบนี้นะครับ
โอ้มันสร้างแบบนี้ป่ะครับ
ครับ เพิ่นบ่มักที่นั่งหลายครับ
โอ้โอ้สามารถสร้างได้
<chuckles> ครับผม
ถ้าเกิดว่าสิเพิ่มแบบว่าลูกกรงให้มันสูงๆกว่านี้ก็ได้
ครับผม
อ๋ออันนี้คือลูกค้าสั่ง
ครับ
โอ้ ว่าแม่นว่าใหม่เมดนะครับใหม่เรือบักลายนึงกองเจงเพ่งอยู่
<chuckles>
<laughs> ลูกค้ามากส่งนี่
อืม ครับ
อาจสิแบบว่า ชั่วโมงเร่งด่วนอาจสิโดดลงทางนี้เลยว่ะ
<chuckles>
<laughs> ขี่ข้านลงบันได
เออ ครับ <chuckles>
<laughs> เลยเฮ็ดต่ำๆเอาแขไปเอาแขไปว่างไปหันโดดลงแขปุ๊บครับ
ครับ ครับผม <chuckles>
<laughs> แล้วแต่ลูกค้ามักเลยครับเด้อ สีก็งามอยู่ครับพี่น้องนี่ครับมาตรฐาน งานละเอียดนะครับ เริ่มต้นที่หนึ่งแสนบาทขึ้นไป แต่ว่าหลังนี้เท่าไหร่ครับบาทนี่
หลังนี้ สามแสน ครับ
สามแสน
ครับผม
เบ็ดเสร็จรวมส่ง
ครับ
รวมส่งนะครับเด้อเวลาส่งนี่ยกไปจักจักจักขั้นครับนี่
ไอ้หลังนี้สองคันครับ
สองขั้น
ครับผม
แยกไปเลย
ครับ
สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมคือเตรียมยังไงครับ อยู่พื้นที่ที่จะลง
คือหลังนี้จะบ่มีหยังหลายครับ เพิ่นลูกค้าเพิ่นเทแต่พื้นท่านะครับ
ครับ
ครับ
ลูกค้านี่เทเทพื้นฐานอย่างเดียว
ครับผม
หรือว่าทั้งอ้ายไปเบิ่งก่อนบ่ครับ
ตัวนี้บ่ทันได้ไปเบิ่งครับ แต่ว่าก็เช็กพื้นที่แล้วว่าสะดวกจั่งซี้นะครับ
ครับมีการคุยกัน
ครับผม
ว่าบ้านกว้างยาวเท่านี้เจ้าต้องเทเท่านั้นเท่านี้
ครับผม
ครับความหนาเท่านั้นเท่านี้
ครับ
อ๋อ ครับครับครับ ตรงแนวบ่ตรงแนวเฮาเฮาไปเอาบ้านไปว่างเฮาก็สิจัดการอีกเทื่อนึง
ครับผม
จังจับระดับแม่นบ่ครับอ้าย
ครับ
ค่อยปรับค่อยหาหยังห้องสิ
ครับ
พร้อมติดตั้งเนาะครับเนาะ
ครับผม หลังนี้ลูกค้าเพิ่นยกพื้นสูงเมตรยี่สิบครับ
โอ้แม่นบ่ครับ
ครับผม
โอ้ถ้าถ้าอยากให้มันสูงกว่านี้ก็ได้
ครับ
ต่อเสา
ครับผม
เตรียมเสาไว้
ครับ
สามารถออกแบบได้นะครับพี่น้องเด้อสิให้สูงเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบก็ได้
ครับ
สองเมตรก็ได้นะอ้ายเนาะ
ครับผม
แล้วแต่แต่ถ้าบ้านหลังน้อยสูงสูงเกินไปมันก็จะ
ครับ ก็ บ่งามนะครับ
ครับก็สิบ่งามนะครับเด้อหลังประมาณนี้ได้อยู่ครับนี่ถือว่าใหญ่อยู่ครับสามแสนก็บ่แพงนะครับเด้อส่งทั่วประเทศนะครับค่าส่งเด้ครับอ้าย
ครับ ค่าส่งก็หลายหมื่นอยู่ครับ <chuckles>
ครับ
ครับ
ค่าส่งก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงแต่ว่าในอ่าในในภาคอีสานเฮา
ครับผม ก็ส่งฟรีสามร้อยกิโลครับ
ส่งฟรีสามร้อยกิโล
ครับผม
ครับยกบ้านขึ้นตาสร้างสักสามร้อยโล
ครับ <laughs> เออ <laughs>
<laughs> บ่แม่นนะครับเนี่ย สามร้อยกิโลเมตรนะครับพี่น้องส่งฟรี
ครับ <chuckles>
ผู้ใดอยู่แถวนี้เอาใครสนใจก็สอบถามอ้ายเพิ่นได้เบอร์โทรไปยังครับอ้าย
ไอ้ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
เจ็ดสามเจ็ด
เจ็ดสามเจ็ด
ศูนย์เก้าหกศูนย์ ครับ
ศูนย์เก้าหกศูนย์พี่ซับนะครับเนาะ
ครับผม
หรือว่าเพจ Facebook
วรินทร์บ้านสวยครับ
วารินบ้านสวยนะครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้ไปสอบถามพูดคุยออกแบบว่ามักแนวไหนหน่อยเนาะ
ครับ ครับก็สามารถคุยกันได้ครับผม
ครับมีงบประมาณบ่หลายอยากได้ราคาจักแสนห้าแสนหกสี่ก็สามารถพูดคุยได้
ครับ ครับผม
นอกจากเพิ่นจะมีบ้านที่สวยเพิ่นก็หน้าร้านก็ขายต้นไม้พร้อม
ครับ
ได้เนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวยางมือจักหน่อยอ้ายไป
ครับ
มีอะไรบ้างนี่ครับครับหลายหลาย
หลายครับ ตัวนี้ก็นกน้อยนำโชค
ขุดเงิน นกน้อยนำโชค
ครับผม
โอ
ไม้มงคลค้รับ
ครับครับ
ครับผม ก็มีหลายอย่างครับ
หลายอย่างเลย
ครับ ไม้ดอกไม้ประดับ
เดี๋ยวนี้เอาหลายอย่างแล้ว
<chuckles> ครับผม <chuckles>
<laughs> อันนั้นผักปังม่วงง่ายเนาะ
ครับ ผักปังม่วงครับ
โอ้ผักปังม่วงงามแห้งนะครับพี่น้องนี่ครับ
ครับ ก็
สีม่วงของแท้เลย
ครับ ครับผม
ม่วงแบบสดเลยกำลังกำลังสิเป็นหมากง่ายเนาะ
ครับ
เพื่อผู้ใดอยากได้ในเพิ่นไปกาเด้อครับเด้อ
ก็กินได้คือกันกับผักปังทั่วไปนะครับ
ครับสีม่วงก็สิมีมีสารต้านมะเร็งอีก
ครับผม
อันนี้ขายกระถางยังบาทเท่าไหร่
ต้นนี้บ่ครับก็ถางห้าสิบครับ
ครับ ห้าสิบบาทแค่นั้น
ครับ
ห้าสิบบาทนี่กระถางหนึ่งก็สิมีสามสี่ต้นนะครับพี่น้องนะผักปังม่วงนะครับเป็นไม้ประดับ
ครับผม
เป็นผักพร้อมนะครับนี่ผลทั้งผลก็สิมีไม้ประดับอ่ามีอย่างแน่อ้ายเอา
ก็
ต้นรักแรก
รักแรกพบครับ
เอ้า รักแรกก็มีบ่ครับ
ครับ ครับผม
โอ้เพิ่งเคยเห็นกันเนี่ยครับมันเป็นดอกไป
ครับ ครับ เป็นดอกสีเหลืองครับ สีเหลืองสีเหลือง
สีเหลือง
สีแดงครับ
ต้นใหญ่บ่ครับเวลามันใหญ่
ก็ ใหญ่พอสมควรครับ
สองสามเมตรดีบ่ครับ
ครับผม
โอ้เป็นพุ่มบ่ครับ
ครับ เป็นพุ่มครับ
เป็นพุ่มดอกสีเหลือง
ครับ สีเหลือง สีแดงครับดอก
ต้นรักแรกพบ
ครับ
ผู้ใดอยากเจอรักแรกพบครับซื้อไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
ครับ ครับผม
มีอยู่หาต้น
ครับ
มีอีกบ่าย
ก็
หมดแล้วหมดเลย
ลงก็ลงเรื่อยๆครับ
ครับลงเรื่อยๆห้องอุไลมีไม้ประดับ
ครับ ครับผม ครับผม
เปิดอยู่นี่เด้อครับติดถนนหมายเลขสองสองหกนี่นะครับพี่น้องเด้อทางนี้ก็สิมีครับเนี่ย
ครับ ก็มีหลายอย่างครับผม
หลายอย่างไม้พ้นก็มี
ครับไม้ผลก็มีครับ
มะม่วงแก้วขมิ้น
ครับผม
ครับพุทธรักษาก็มีเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
ครับแล้วก็มีอ่า
มี พวกไม้ด่างไม้ฟอกอากาศก็มีครับ ชินาดู
ครับ
ครับผม
ไส้จักบาทได้นี่
ใส่ต้นละห้า
สามห้าบ่
เอ่อสามสิบห้าครับ
สามต้นร้อย
ครับผม สามต้นร้อย
ครับต้นไส้สามต้นร้อยซื้อรุ่นนี้ก็ดีนะครับพี่น้องบาวนี่ไปซื้อมาต้นละร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบพวงครับ
ครับ ครับ
มาเอานี่ยังไข่นี่ครับ
ตอนนี้สามต้นร้อยครับ
สามต้นร้อยนะครับเด้อนี่ครับปลูกข้าวเดียวกันใหญ่ได้เนาะ
<chuckles> ครับผม
นี่ครับ
ปลูกง่ายครับผม
มีลิ้นมังกรมีจำปีมีทองอุไรไม่ฟอกอากาศซื้อยังไง
ไอ้ชินาดูครับ
ชินาดู
ครับ
อยู่ไสครับโอ้ทางนั้น
ต้นกระ ครับผม
กะเพรากะเพราก็มี
ครับผม
บักอ่าทุลงทุเรียนมีบ่ครับ
ทุเรียนก็มีครับผม
ครับโอ้นี่ใบอันพวกใบเป็นแสกเป็นแสกก็มีตัวนี้
ครับผม
อ๋อหลากหลายอยู่นะครับพี่น้องนะครับนี่เนี่ยใบด่างๆนี่ก็มีนี่ช่วงนี้เขากำลังฮิตของด่างครับนี่ครับ
อืมครับ
ตัวนี้ผู้ด่างใบ
ครับผม
จักบาทครับ
ต้นละแปดสิบครับตอนนี้
ต้นละแปดสิบบาท
ครับผม
สวยๆผู้ด่างก็มีนะครับพี่น้องเด้อนี่อ่า
ตัวนี้ก็จะมีโซ่เก้าชั้นครับ
แปดสิบบาท ใส่ไอ้
ครับ
โอ้นี่โซ่เกาสั้นบ่นี่
ครับผม
เป็นดอกแล้ว
ครับ
อู้ดอกสีม่วงนะครับนี่เด้อถ้าไปปลูกไว้เฮือนเป็นดอกยังสีมือเลขออกนี่เขาโอ้
ถูกเลยเหรอ <laughs> เออครับผม <chuckles>
<laughs> หลับสับเลยแล้วนี่ครับ เป็นดอกแล้วนะครับโซ่เก้าสั้นอันนี้ได้
ไอ้ชินาดูครับ
โอ้นี่บ่ที่มาไม่ฟอกอากาศ
ครับผม
ชีนาดู
ครับ
ครับต้นละ
ต้นละห้าร้อยครับ
ต้นละห้าร้อยบาทนะครับเนี่ย
กับ ถางละห้าร้อยครับ
ไปปลูกไว้ประดับประดับบ้านหลายครับคุณพี่น้องคุณครับเป็นอาชีพเสริมนะครับเฮ็ดบ้านพร้อมแล้วก็ขายไม้ประดับพร้อมอันนั้นก็ดังๆอีหยังไงนะ
ไอ้เพชรน้ำหนึ่งครับ
เพชรน้ำหนึ่งเอาคือซื้อดีแท้ครับนี่ได้ไอ้นี่ได้ครับ
ครับ ไอ้ฤาษีผสมครับ
ฤาษีผสม
ครับผม
ฤาษีผสมอู้
อันไส้ด่างครับ
ไส้ด่างก็มีไว้
ครับผม
ต้นจักบาทนี่ครับ
ตัวนี้ ไอ้ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
ครับผม
เอาผมเอาไปสองต้นก็น่านี่ครับอยากได้พอดีเลย ใส่ด่างร้อยห้าสิบ
แต่นี่ก็ทับทิมสยามครับต้านมะเร็งได้คือกันครับ
ใส่ไอ้
ครับ
นี่เป็นยอดนี่บ่
ครับผม ที่
โอ้ ธรณีสาร
ครับผม
อืม โอ้หลากหลายอยู่นะครับพี่น้องเด้อสาลิกาก็มี สาลิกาล้อมเพชรก็มีสาลิกาธรรมดาก็มี
อินเดียดำก็มีครับ
สาวหน่อยปลาแป้งเพชรน้ำหนึ่ง
ครับผม
เพชรน้ำหนึ่งก็มี
ครับผม
เอา ธรณีฤาษีผสม
ครับ
เพชรน้ำหนึ่งครับนี่เพชรน้ำหนึ่งสีดังๆสีเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ต้นนี้ก็ดีได้
<chuckles>
รวยไม่เลิกครับ
อืม ครับผม
รวยบ่เลิกเลย
<chuckles>
ร้อยห้าสิบบาท ดอกนางง่วก็มีครับสีชมพู ต้นเดลีจักรพรรดิ
ครับ
อันนี้ยังไงนี่คืองามเด่นครับ
เอ้ย นี่บ่ครับ
คือใบบักอัน
แก้วแก้วเจ้าจอมครับ
โอ้บ่ครับ
ครับผม
แก้วเจ้าจอม
ก็มีดอกคือกันครับ
โอ้ ไม่ประดับ
ครับ
อ่าสวยใครสนใจก็ ติดต่อมานะครับพี่น้องเด้อจริงๆบ้านใหม่นี่ก็ก็งามได้
ต้นนี้นะสิไปก่อนหมู่ครับ
สวยไปอีกแบบ ครับปลูกต้นกล้วยปลูกต้นไม้ใส่อยู่มันก็สิได้กลิ่นไอของความแบบว่า สมัยก่อนนะครับเนาะ
ครับ
อยู่บ้านใหม่นะครับนี่เด้อปูสาดนี่นะครับ หาอีหยังมาอย่างตอนแรกกับปูสาดนอนเบิ่งเดือนเบิ่งดาวหน่อยเนาะ
<chuckles> ครับผม
ครับ
บรรยากาศ
นอนนอนหนุนตักผู้สาว
<chuckles> อืม ครับผม <chuckles>
<laughs> อ่าอ่าโอเควันนี้ขอบคุณครับไอ้ครับ
ครับผม ครับ
ขอบคุณพี่ทรัพย์ที่ให้เยี่ยมชม บ้านสวยๆพี่น้องเอาไปเบิงเบิงไปเป็นแนวทางไปเป็น รูปแบบเอาเด้อครับเด้อเพื่ออยากเฮ็ดครับออกแบบแนวนี้กันได้ครับงามแต่ผมมักตรงที่ระเบียงเพิ่นกว้างแห้งครับนี่ครับ ระเบียงสาม สามคูณเจ็ด สามจุดห้าบาท
ครับผม
สามเมตรห้าสิบคูณเจ็ดเมตรนะครับนะครับกว้างขวาง อันนี้ก็ไปทนังครับ ตอนเช้านั่งกินกาแฟตอนแรกนั่งกินเบียร์ครับ บรรยากาศชิวๆครับ เอาขอบคุณพี่น้องน้ำครับที่ติดตามรับชมรายการใครสนใจก็ติดต่ออ้ายเพิ่นไปนะครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจังพอกันไหมครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ